สวัสดีครับวันนี้นะครับเรามาเตรียมสถานที่สำหรับลูกค้าที่จะมาเรียนในวันอาทิตย์ที่ 15เนี่ยนะครับวันนี้เราได้นำเตารุ่นที่ 6 นะครับมาทำการทดสอบการอบกะลานะครับทดสอบเขาเรียกว่าทดสอบดูควันนะครับทิศทางลมเพื่อให้ลูกค้าที่มาเนี่ยจะได้รับความสะดวกสบายมากที่สุดนะครับเดี๋ยวผมจะพาไปดูสวนดอกไม้นะครับในสถานที่ที่เราจัดอบรมวิธีการอบถ่านไบโอชาการผลิตถ่านอัดแท่งในวันอาทิตย์ครับเดี๋ยวไปดูสวนดอกไม้กันครับอันนี้ก็เป็นบรรยากาศสวนดอกไม้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูทางด้านซ้ายนะครับ ให้ดูบรรยากาศสวนดอกไม้นะครับอันนี้ก็คือสวนดอกไม้ที่เราเตรียมไว้นะครับเตรียมสถานที่ไว้ให้กับลูกค้าเนี่ยได้รู้สึกผ่อนคลายนะครับที่ได้มาเรียนเกี่ยวกับการอบถ่านไบโอชาการผลิตถ่านอัดแท่งนะครับ เดี๋ยวเรากลับมาดูทางด้านขวาต่อนะครับเราจะเห็นสวนดอกไม้ที่กว้างกว่าแล้วก็มีสถานที่กว้างนะครับสำหรับใครนะครับที่มีลูกมีหลานมีเด็กๆมาด้วยเราก็มีที่ให้วิ่งเล่นกันนะครับอย่างเงี้ยสะดวกสบายมีห้องน้ำมีอาหารนะครับสะดวกสบายทุกอย่างเลยนะครับ โอเคสำหรับลูกค้าที่จะมาวันอาทิตย์นี้นะครับเราได้ส่งพิกัดสถานที่ตรงนี้ให้แล้วชื่อว่าบ้านไร่ริมลำนะครับก็เชิญมาเรียนรู้วิธีการอบถ่านไบโอชาการผลิตถ่านอัดแท่งกับ DiY บ้านนอกเลยนะครับ เมื่อกี้นี้หลังจากไปดูสวนดอกไม้กันแล้วนะครับเราก็มาดูนะครับตอนนี้กะลามะพร้าวเนี่ยเรา อบผ่านไป40นาทีคายแก๊สแล้วเดี๋ยวเราลองมาเปิดถาดน้ำมันกันดูนะครับว่าคายแก๊สจริงหรือเปล่า ดูนะครับ เนี่ย ถ้าเราเปิดออกมาแล้วมีไฟอยู่ตรงนี้ก็คือคายแก๊สจริงแล้วปิดน้ำมันดึงถาดน้ำมันออกได้เลยต่อจากนี้นะครับไฟจะติดอีกประมาณ1ชั่วโมงครึ่งแล้วเดี๋ยวจะดับเองไม่ต้องทำอะไรหลังจากนั้นอีกประมาณ 3-4 ชั่วโมงเตาเย็นแล้วก็มาเปิดเก็บถ่านกันได้เลยครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันอาทิตย์สำหรับลูกค้าที่ลงทะเบียนมาเรียนกับ DiY บ้านนอกเดี๋ยวเจอกันวันอาทิตย์นะครับสวัสดีครับ